เราต้องคิดว่าเรามาอยู่ที่นี่เราไม่ได้มาคนเดียวเราเอาความหวังของพ่อแม่ที่บ้านญาติพี่น้องที่บ้านมาด้วยอะค่ะเขาก็รอความสำเร็จของเราอยู่ใช่ไหมคะก็พยายามจะไม่ทำให้ที่บ้านผิดหวัง
กว่า 35 ปี คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ผลิตบัณฑิตที่มีความสามารถด้านการบริหารจัดการที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่นและพัฒนาสู่สากล เมล็ดพันธุ์แห่งความภาคภูมิใจจาก 10 หลักสูตร กลายเป็นต้นกล้าวจก.สู่ต้นไม้ใหญ่ที่เติบโตและแข็งแรงในอนาคต
กนกวรรณ บุญสมค่ะ สาขาการจัดการธุรกิจประชุมและนิทรรศการหรือว่าไม้รุ่นที่ 55 ตอนนั้นสาขาที่เรียนที่น่าเรียนก็มันเป็นอะไรที่ใหม่มาก แล้วทีเนี้ยก็ไม่มีใครรู้จักเลยว่าไม้คืออะไรอะค่ะ ด้วยความที่สาขาเราน้อยคนทำให้เราแบบสนิทกันทั้งรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้อง คิดว่าสาขาไม้อะค่ะ มันเป็นสาขาที่น่าจะเรียนแล้วสนุก เพราะว่ามันเกี่ยวกับการจัดอีเวนต์จัดกิจกรรมอะไรอย่างนี้มากกว่า แล้วมันก็กว้างมาก มันไปได้หลายทาง ไปได้ทั้ง DMC หรือว่าอาจจะเป็น Event Organizer หรือใน part ที่น้าอยู่อ่ะก็คือจะเป็นที่โรงแรมนะคะ จะเป็นใน part ของ venue หรือว่าสถานที่จัดงานค่ะ ที่ชอบที่สุดเลยอะค่ะ การจัด Exhibition นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นทฤษฎีอะค่ะ มันอาจารย์จะเน้นปฏิบัติ แล้วแกก็จะมี contract งานมาให้เราทำ ถ้าจำได้ตอนนั้นคือเป็นงานป่าตองซีฟู้ดเฟสที่หาดป่าตองอะค่ะ เราก็ไปเป็น backstage กัน มันจะมีหลายเวทีมาก ถ้าจะไม่ผิดคือ 6-7 เวทีได้อะค่ะ เราก็แบ่งโซนกันไปตามเวทีเล็กๆต่างๆ ไป run งานเป็น backstage ให้งานมันแบบ flow อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่รู้สึกว่าสนุก ไปตั้งแต่เที่ยงอะได้กลับหอประมาณ ตี 2ได้อะค่ะ อีกวันก็ไปเหมือนเดิมอะไรเงี้ย แต่ว่ามันรู้สึกสนุก ได้หลายอย่างเลยค่ะ ทั้งความสนุกได้มิตรภาพ ได้ รู้จักกับเพื่อนๆในคณะ แล้วก็ทุกสิ่งที่เราได้สะสมมาเราได้ทำในระหว่างเรียนที่เนี่ยมันได้เอาไปใช้ในชีวิตจริงหมดเลย ภูเก็ตเราเนี่ยค่ะมันเป็นเมืองท่องเที่ยว การทำไมซ์เนี่ยมันเป็นการดึงกลุ่มนักท่องเที่ยวเข้ามา ทั้งในเรื่องของการจัดงาน การจัดอีเวนต์ incentive อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไปได้ไกลกว่าการที่แบบมาเที่ยวเป็น FIT มาเที่ยว 3 วันกลับอะไรเงี้ยค่ะ มันได้เม็ดเงิน เยอะกว่าด้วย ช่วงปีหนึ่งตอนนั้นยังเกเรอยู่ <laughs> ไม่เข้าเรียนมาสายบ้างอะไรเงี้ยแล้วเวลาขาดเรียนก็ขาดกันยกห้องอย่างเงี้ย อาจารย์นงเยา ตอนนั้นแกเป็นอาจารย์ประจำห้องอยู่แกก็ มีมาตรการ <laughs> ขั้นเด็ดขาดโดยการที่ให้เราอะ ไปเอาใบ drop เรียนวิชานั้นมาเลย <laughs> แล้วบังคับให้เซ็นทุกคน <laughs> เป็นการขู่อะค่ะพอหลังจากนั้นจิตสำนึกขึ้นมาทันทีว่าโอเค เราต้องไม่ทำตัวอย่างนี้แล้วนะอะไรเงี้ยค่ะแต่ท่านก็ใจดีนะหลังจากที่สั่งสอนจบคาบปุ๊บแกให้ตังไปแล้วก็ไปซื้อเหนียวไก่หลังมอมากินกัน <laughs> กับเพื่อนๆคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ย ทุกครั้งคือพอนึกถึงเรื่องเหนียวไก่อย่างเงี้ยก็ขำกัน หลายคนมากเลยค่ะทุกคนมีเป็นอาจารย์ที่มีบุญคุณกับน้าหมดเลยนะอาจารย์ก๊อฟอาจารย์นิมิตอาจารย์ออมอาจารย์พงษ์อาจารย์กุ้งทุกคนคือเป็นอาจารย์ที่ทำให้น้าเป็นน้าทุกวันนี้ค่ะ อยากจะบอกอาจารย์ว่าขอบคุณมากเลย <laughs> ที่ให้โอกาสน้าคนนี้คอยหยิบยื่นโอกาสให้ตลอดเวลาเลยอะค่ะ เราต้องคิดว่าเรามาอยู่ที่นี่ เราไม่ได้ มาคนเดียวอะเราเอาความหวังของพ่อแม่ที่บ้านญาติพี่น้องที่บ้านมาด้วยอะค่ะเขาก็รอความสำเร็จของเราอยู่ใช่ไหมคะก็พยายามจะไม่ทำให้ที่บ้านผิดหวัง มองบวก เราพยายามไม่ไปคิดลบกับทุกสิ่งที่เราเจออะค่ะ อย่างเช่นถ้าเราทำงานแล้ววันไหนที่เจอเอกสารเยอะคนอื่นอาจจะมองว่ายุ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าน้าอาจจะคือน้าไม่คิดอย่างนั้นอะโอเควันนี้เอกสารเยอะใช่ไหมได้ ดีเลยเวลามันจะได้เร็วๆเดี๋ยวเที่ยงเดี๋ยวเลิกงานอะไรเงี้ยมีอะไรให้ทำตลอดสนุกเหมือนทำอะไรที่เราทำแล้วสนุกอ่ะมันจะทำให้เรามีความสุขกับการทำสิ่งนั้นมากขึ้น อดทน แน่นอนความอดทนเป็นสิ่งหลักในการทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้หลังจากที่เจอโควิดก่อนหน้านี้น่าทำที่โรงแรมใช่ไหมคะแน่นอนว่า ทุกอย่างก็คือหยุดตัวลงหมดเลย ก็กลับมาอยู่บ้านช่วงที่กำลังรอสถานการณ์ดีขึ้นนะคะก็เปิดธุรกิจเล็กๆหน้าบ้านอะไรไปก่อน ทุกวันนี้นะมีความสุขกับสิ่งที่ทำทุกอย่างเลยแล้วก็พอใจมากถ้าย้อนกลับไปได้ก็คือจะเลือกเรียนที่นี่อะค่ะแล้วก็จะเดินสายนี้แหละจะไม่เสียใจกับสิ่งที่ทำ ต้องเป็นคนที่สู้งาน ต้องเป็นคนที่บึกบึน แล้วก็พยายามที่จะรู้จักคนเยอะๆ สร้าง connection ไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันมีผลกับหน้าที่การงานของเราจริงๆ เปรียบเทียบคณะวิทยาการจัดการเป็นบ้านหลังหนึ่งที่น้าเคยอยู่แล้วทุกวันนี้คือถ้ามองย้อนกลับไปอ่ะมันทำให้น้ามีความสุขทุกครั้ง เพราะว่าช่วงชีวิตที่เรียนอ่ะ มันเป็นอะไรที่หาไม่ได้จากที่อื่นแล้วอ่ะมันมีทั้งเพื่อนมีอาจารย์คือได้ทำอะไรที่แบบเราไม่เคยทำสนุกไปด้วยกันหาเรื่องแบบขำๆอะไรกันมาเล่าอะไรเงี้ย คือขอบคุณบ้านหลังนี้มากที่ให้โอกาสนะแล้วก็คอย สนับสนุนนะแล้วก็ทำให้นะเป็นนะอยู่ทุกวันนี้ค่ะ คือนะก็จบไป ก็นานเหมือนกันนะคะแล้วอยากจะหาโอกาสรวมตัวกันมากกว่าเพราะว่า เป็นอะไรที่ยากมากในการที่แบบรวมทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันอะมาอยู่ด้วยกันถ้าเป็นไปได้อะอยากจะให้มีการ จัดเลี้ยงรุ่นหรือว่าอะไรเงี้ย เราจะได้ทำความรู้จักแล้วอีกอย่างก็คือเหมือนรุ่นน้องได้รู้จักรุ่นพี่เผื่อบางที เป็นโอกาสเป็น connection ที่ดีสำหรับรุ่นน้องเพื่อที่ว่าจะได้ทำงานในอนาคตอะค่ะ